ง Top pick ตัวแรกเนี่ยผมวางไว้ที่หน้าหุ้นแบงค์ครับ ผมว่าภาพระยะสั้นน่ะคือสัญญาณแบงค์น่าจะมีโมเมนตัมที่ดี อย่างเช่น ที่เราดูเมื่อวานฝั่งของตัวเฟดเนี่ย ฝั่งของอเมริกาเนี่ยดอกเบี้ยของเขาเนี่ยก็อาจจะผันผวนตามตัวเลขของตัวเงินเฟ้อซึ่งเงินเฟ้อออกมาสูงกว่าคาดเนี่ยจุดนี้เป็นจุดหนึ่งทำให้ดอลลาร์เริ่มแข็งแล้วก็ bond yield เริ่มกระตุกขึ้นมาจ่อๆในเนี่ยด้วยภาพรวมแบบนี้ผมว่าอาจจะใช้แบงค์เข้ามาเป็นตัว support เพิ่มเติมสำหรับตัวบ้านเรา แล้วก็แบงค์จริงๆเป็นหน้าหุ้นที่ valuation ไม่แพงแล้วก็ปันผลสูงมากนะครับก็จะ เอ็กซ์ ดี กันในช่วงหลังสงกรานต์ในนั้นเนี่ยด้วยภาพรวมหนึ่งเดือนจากเนี้ยผมว่ามันยังมี cushion ของตัว ปันผลที่เป็นตัวรองรับอยู่ วันนี้วางแบงค์ตัวแรกก็คือตัว
อืม
B อ่า เอส ซี บี ครับอือฮึสัญญาณ เอส ซี บี จริงๆกำไรเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีที่สุดนะกำไรเซอร์ไพรส์ออกมาดีที่สุด แล้วก็ปันผลก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีที่สุดเช่นเดียวกันนะครับเอ่อ เอส ซี บี เนี่ยประกาศจ่ายปันผลเนี่ยเอ่อประมาณเจ็ดบาทกว่านะครับด้วยด้วยด้วยราคาปิดเมื่อวานเนี่ยที่โซนสักประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าจะได้ยิวประมาณสักหกบาทไปเอ่อ หกเปอร์เซ็นต์ ไปปลาย หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมากๆดังนั้นเนี่ยด้วยภาพรวมของ เอส ซี บี ก็ผมว่าน่าสะสมนะครับอย่างน้อยเนี่ยถ้าไม่เอาปันผลสูงๆเนี่ยอย่างน้อยผมว่าระหว่างทางตรงเนี้ยจนไปถึงช็อตของการ เอ็กซ์ ดี ของเขาเนี่ยวันที่สิบเจ็ดถ้าจำไม่ผิดเนี่ยสิบเจ็ดเมษายนนะครับน่าจะเป็นจุดหนึ่งในการที่ราคา Capital Gain เนี่ยจะมีภาวะที่เรียกว่ากระตุกขึ้นไปรอก่อนนะครับก็เล่นได้สองขาคนเล่นยิวหรือว่าคนเล่นขาของตัว Capital Gain นะผมว่าได้อยู่นะครับ
คือคือแบงก์ส่วนใหญ่สามแบงก์ใหญ่เนี่ยจะ เอ็กซ์ ดี เดือนอะไรฮะพฤษภาใช่ไหมฮะถ้าผมจำไม่ผิด
ไม่ไม่ อ่าเมษาครับ
เมษาทั้งสามตัวเลยฮะ
ไล่กันหมดเลย หลังสงกรานต์ใช่ครับหลังสงกรานต์เนี่ย
หลังสงกรานต์ทั้งสามตัวเพราะฉะนั้นมันก็มีเรื่อง dividend ค้ำอยู่เนี่ยจากนี้ไปจนถึงสงกรานต์ถูกไหม
ใช่ครับถูกครับ
อ่าอ่าอ่าทั้งสามตัวใช่ไหมเพราะว่าเพราะว่า
อือฮึ
X เอ็กซ์ ดี ใหญ่เยอะอยู่แล้วอาจจะมีทิสโก้ไปพฤษภาถ้าผมจำไม่ผิด
อ่าภาพรวมเดี๋ยวผมขอเปิดเลยได้ไหมครับผมพอดี
อ่าเพราะว่าหลักหลักคิดง่ายๆฮะท่านนักทุนฮะสมมติราคาหุ้นร้อยบาทจ่ายห้าบาทมันก็ห้าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิดราคาหุ้นมันลงเหลือเก้าสิบมันไม่ใช่ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วครับมันก็จะเป็นหกเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นหุ้นก็จะลงได้ไม่เยอะเพราะลงเยอะเนี่ยผลตอบแทนตรงนี้มันจะสูง
ผมเอาตัวที่มอนิเตอร์อยู่ เจ็ด
ครับ
เจ็ดบริษัทนะครับเจ็ดบริษัทที่ที่ที่ดูกัน
ก็เจ็ดแบงก์ใหญ่อ่ะเจ็ดแบงก์ใหญ่
เจ็ดแบงก์ใหญ่ใช่
ครับ
เอ่อจะขึ้นในเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี กันเนี่ยในช่วงเวลาประมาณสิบเจ็ดเมษา
ครับ
จนถึงยี่สิบหกเมษาคือมันจะบอกว่าสิบเจ็ดถึงยี่สิบหก
อ่า
ออกมาเจ็ดตัวในเนี่ย
อ่าก็มีตัวนี้ค้ำอยู่หมดแหละ
ไม่ไม่ไม่เกิน อืมไม่เกินพฤษภาคืออยู่ในช่วงของหลังสงกรานต์จนถึงสิ้นเดือนเมษาหมดเลยครับอืม
ครับครับชัดชัดชัด
ครับ
อ่ะ พอเรื่องแบงก์จบ เพราะฉะนั้นเราก็เอาตัวไทยพาณิชย์แล้วเมื่อวานกราฟก็สวยด้วยนะครับ ตัวแรกไทยพาณิชย์ครับ ตัวที่สองเชิญครับ
ตัวที่สองเมื่อกี้เกริ่นไปแล้วว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีการประชุมตัววาระการประชุมของงบประมาณรายจ่ายประจำปีวาระสองสามนะครับในเนี่ยการกระตุกเรื่องของตัวพวกโครงสร้างพื้นฐานผมว่าหรือว่าเร่งเบิกจ่ายงบประมาณต่างๆที่แผ่วมามากๆปีแล้วเนี่ยตัว G เนี่ย government spending เนี่ยการใช้จ่ายของตัวภาครัฐเนี่ยโอ้โหหดตัวเละนะครับก็ต้องบอกว่าถ้ามีจังหวะในการเร่งเบิกจ่ายมากๆเนี่ยสัญญาณของตัวหน้าหุ้นกลุ่มของตัวพวกลิงก์กับงบประมาณเนี่ยน่าจะดีในเนี่ยผมว่า
ครับ
สะสมไว้ก่อนเลย ซี เค ครับชอการช่างนะครับก็ ภาพรวมผมว่าด้วยตัวเนี้ยตัวมันเองอ่ะมีจังหวะของ backlog ที่สูงอยู่แล้วแล้วก็ได้เติบได้ได้ต่อยอดจากฝั่งของตัวการปลดล็อก sentiment เนี่ยขณะที่บริษัทของลูกของเขาเนี่ยจริงๆไทยแท็บไทยแท็บเรื่องของตัวการต่อสัมปทานต่างๆเนี่ยก็เคลียร์แล้วฝั่งของตัวเบมเบมอันนี้ก็จะเห็นว่าสัญญาณของตัวนักท่องเที่ยวกลับมาดีขึ้นภาวะทุกอย่างเนี่ยมันทำให้ตัวเลขของ traffic ที่ขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ยรถไฟใต้ดินเนี่ยมีโมเมนตัมที่เดินหน้า new high ต่อเนื่องนะครับในนี้ด้วยภาพรวมของตัวบริษัทแม่เองหรือว่ารายได้ที่รับมาจากฝั่งของตัวบริษัทลูกเองเนี่ยก็เป็นตัว support นะครับชอการช่างเป็นตัวเลือกที่ผมว่าดีสุดในกลุ่มของตัวอ่า construction นะครับตรงนี้ก็น่าสนใจในการที่เหมือน เลี้ยงตัวสะสมกำลังในกรอบผืนผ้าในโซนสักประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ อ่ะนะครับผมว่าถ้าเกิดมันรอจังหวะในการเทิดปลดล็อกยี่สิบสี่กันไม่ได้เนี่ยภาวะแบบนั้นก็เล่นทีละบาทนะครับเทิดลดปลดล็อกยี่สิบสี่เข้าไปที่ยี่สิบห้าตรงช่วงของการเปลี่ยน spread ผ่านผ่านยี่สิบห้าไปได้จังหวะของการวิ่งมันจะเร็วขึ้นนะครับประมาณนี้ครับ
อืม ครับ ครับ ตัวที่สอง ซี เค ครับ ตัวสุดท้ายครับ เชิญครับ
ตัวสุดท้ายเนี่ยสลับมาหุ้นเล็กนิดนึงนะครับหุ้นเล็กที่ผมว่าลงมาลึกมากแล้วก็เมื่อวานเนี่ยตอนเย็นมีการประกาศข่าวที่ค่อนข้างน่าสนใจคือตัวของ Warrix ครับ สัญญาณของ Warrix เนี่ยภาพรวมของตัวผลประกอบการค่อยๆกลับมาดีขึ้นหลังจากที่ผิดหวังในช่วง quarter สามนะครับ quarter สี่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นแล้วก็เมื่อวานเนี่ยเขาประกาศในฝั่งของตัว หน้าข่าวเนี่ยจะเห็นได้ว่าเขามีการ ไปจับมือกับฝั่งของตัวบริษัท จีนนะครับซึ่ง เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับทางด้านของตัว เสื้อผ้านะครับเขาเขาเรียกว่า มีสองขาที่เขาไปทำขาแรกก็คือเรื่องของการทำสัญญาในการเอาของเอาเสื้อของตัว Warrix เนี่ยเข้าไปขายที่ประเทศจีนซึ่งบริษัทเนี่ยเขามีฐานลูกค้าประมาณสัก สามจุดห้า ล้านคนนะครับประกอบธุรกิจเนี่ยทางด้านของตัวค้าปลีกเสื้อผ้านะครับแล้วก็มีฝั่งของตัวช็อปเนี่ยประมาณสักยี่สิบสองสาขานะครับ เอ่อช็อตที่สองเนี่ยเอาผลิตภัณฑ์ไปไปขายแล้วเนี่ยช็อตที่สองคือมีการดีลในเรื่องของการเอาโลโก้แบรนด์ของตัว Warrix เนี่ยเข้าไปแปะในสินค้าของตัวบริษัทจีนตัวนี้นะครับแล้วก็ทำสัญญาระยะเวลากันเนี่ยห้าปีนะครับในการ launch product ตัวนี้ในเนี้ยด้วยภาพรวมผมว่า ราคาหุ้นน่ะถอยลงมาลึกมากอยู่ใน base on ที่ไม่มีความคาดหวังอะไรมากมายขณะที่การเปิดตลาดในตลาดที่ใหญ่มากๆถ้าเกิดทำได้จริงอ่ะต้องต้องยอมรับว่าตลาดจีนเป็นตลาดที่ยากแต่ถ้าเกิดทำได้จริง ปังขึ้นมาระดับหนึ่งกับอ่าตัว ตัวภาพของหุ้นที่ไม่ได้เป็นไซส์ใหญ่มากเนี่ยผมว่ามันจะมีนัยสำคัญเหมือนกันนะกับ
อืม
พัฒนาการในช่วงถัดไปของตัวบริษัทนะครับ ส่วนในประเทศผมว่า
ครับ
Warrix โชว์ความเก่งอยู่แล้วเพราะว่าเขาเป็นแบรนด์ที่มาตีแบรนด์เก่าสองแบรนด์ที่เป็นแบรนด์เสื้อกีฬาเนี่ยในบ้านเราได้ค่อนข้างแข็งแกร่งมากๆนะครับในเนี้ยผมว่า
ครับ
เอ่อพิสูจน์ในฝั่งของตัวในประเทศแล้วผมว่าการเปิดแบบเนี้ยน่าลุ้นนะครับสำหรับตัวตลาดจีนครับ
ครับถามคุณวิจิตรนิดนึงทำไมราคาหุ้น Warrix เนี่ยมันถึงลงมาโดยตลอดครับมีผลประกอบการมีอะไรที่มัน มันมันไม่เป็นไปตามคาดไหม
ใช่ quarter สามครับ quarter สามเขาสะดุดไปนิดนึงจะเห็นว่ากำไร quarter สามเขาแผ่วเลยนะครับเหลือแค่กำไรฝั่งอื่นๆเนี่ยใส่เข้ามาบ้างคือเหมือนกับว่าเขาเริ่มเห็นในช็อตของตัวซัพพลายเออร์นะครับเขาก็เลยหยุดในการที่จะส่งซัพพลายเออร์ไปไปช็อตหนึ่งนะครับแต่
อืม
quarter สี่เนี่ยเขาเริ่มที่จะกลับมา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะไม่เข้าใจเขาเริ่มเห็นซัพพลายเออร์แปลว่าอะไรไม่เข้าใจ
คืออาจจะมีไม่แน่ใจว่าในเชิงของตัวซัพพลายเออร์มีปัญหาหรือเปล่าเลยเนี่ยการส่งสินค้าไปให้กับ ตัวตัวลูกค้าของเขาเนี่ยลูกค้าของเขาเนี่ยพูดผิดลูกค้าของเขาเนี่ยมีปัญหานิดหนึ่งแต่เนี่ยการส่งสินค้าเข้าไปที่ลูกค้าของเขาเพื่อกระจายต่อเนี่ยเขาก็เลยเบาๆนิดหนึ่งเดี๋ยวเนี่ยยอดขายในช่วงของ quarter สามมันเลยมีจังหวะในการชะลอตัวลงเหมือนมอนิเตอร์ก่อนว่าว่ามีปัญหาไหมในการที่จะปล่อยสินค้าไปต่อนะครับแต่โดยภาพรวมของตัว
อืม อืม
quarter สี่อ่ะเห็นว่าสัญญาณของตัวกำไรของเขาเนี่ยมันเริ่มกลับมาแล้วแสดงว่าโอเคเขาเริ่มมอนิเตอร์ปัญหาในช่วงของ quarter สามแล้วมันน่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่ผ่านเกณฑ์มากขึ้นก็เริ่มที่จะกล้าการได้ส่งสินค้าไปปล่อยต่อนะครับในเนี้ยด้วย key นี้ก็ทำให้หลังจากที่งบ quarter สี่ออกมาเนี่ยเห็นว่าราคาหุ้นมันเริ่มดึงขึ้นมาแล้วเริ่มดึงขึ้นมาจากโซนประมาณสี่บาทกว่ามาประมาณสักห้าบาทกว่านะครับผมว่า
อืม ครับ
มันมันผ่านพ้นจุดที่ตลาดกลัวๆไปเยอะแล้วนะครับ
แล้วบริษัทจีนที่เขาจะจับมือชื่อบริษัทอะไรนะคุณคุณคุณวิจิตร
อืม อ่าชื่อว่าอันนี้อ่านผิดขอขออภัยนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เจียงไฮ้ กุ้ยซงเทคโนโลยี
ไม่ไม่เขาเขาทำอะไรอ่ะเขาทำเขาทำเสื้อกีฬาเหมือนกันที่จีนหรือยังไง
อ่า
เป็นบริษัทใหญ่เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามอะไรเงี้ย
เขาเขาใช้คำว่าเป็นผู้นำธุรกิจ City Outlet นะครับขนาดใหญ่ในจีนนะครับฐานลูกค้า สามจุดห้า ล้านราย
อ๋อโอเคซิตี้เอาเลทเหรอ
จะอ่าจำหน่าย อ่าใช่จำหน่ายเป็นตัวธุรกิจทางด้านของค้าปลีกเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย
อ่าอ่าโอเคโอเค
นะครับในชีวิตประจำวันนะครับประมาณนี้
ครับครับ ครับ อ่าแต่เผอิญที่จุดเด่นมากๆก็คือราคาหุ้นมันอยู่ในบริเวณต่ำแหละใช่ไหม
ใช่ถูกครับถูกใช่มันตอบรับเชิงลบไป
อ่า ในเชิงกรอบในเชิงตัวเลขกรอบจะเป็นยังไงครับตัวนี้ครับปิดเมื่อวานห้าบาทหกสิบครับ
ผมว่าในภาพระยะสั้นนะครับของตัว Warrix เนี่ยสัญญาณของการดึงขึ้นมาเนี่ยที่เราไปดูเส้นค่าเฉลี่ยที่กดไว้อยู่ อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือเส้นค่าเฉลี่ยเจ็ดสิบห้าวันเนี่ย มันอยู่ในโซนสักประมาณห้าบาทเก้าสิบกว่าๆก็ปัดขึ้นเป็นหกบาทในนี้กรอบจริงๆผมว่า กรอบของเขาเนี่ยอยู่ในโซนแถวๆแนวต้านสำคัญคือหกบาทครับส่วน
ครับ
ภาพรวมของจุดแนวรับเนี่ยขานี้สร้างฐานจะเห็นว่ามันสร้างฐานประมาณห้าบาทห้าสิบอ่ะในนี้ผมว่าเล่นเก็งกำไรในกรอบนี้ได้ครับ ห้าจุดห้า จนถึงหกบาทนะครับ